รถ eco car 4 ประตูสภาพสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ Nissan Almera 1.2e เกียร์ออโต้ปี 2015 โปรโมชั่นของเราที่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามาชมรถด้านในกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เล็กกระทัดรัดขับสบายนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ แม็กก็ลายสวยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าลายสวยสีดำแนวสปอร์ตตัดกับสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจรีโมท airbag คู่ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ถึงจะเป็นรถเล็กนะคะ แต่ว่าด้านหลังก็กว้างและก็นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างสุดๆเลยเนี่ยนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ คนซื้อได้รับรวมแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีสปอยเลอร์หลังและก็เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ